ให้กำลังใจครอบครัวคุณไวพจน์เพชรสุพรรณค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าสูญเสียเจ้าของตำนานราชาเพลงแหล่ไวพจน์เพชรสุพรรณก่อนหน้าเองนะคะทางด้านของไวพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยเคยออกมาเผยอาการป่วยกระดูกพรุนก็เดินไม่ค่อยดีหรอก แต่ถ้านั่งก็นั่งได้แบบทั้งวันนะ เป็นมาสามปีแล้ว ไปผ่าตัดหมอก็บอกว่า ห้าสิบห้าสิบ บางคนก็เดินไม่ได้ แต่พ่อเนี่ยเหมือนบุญรักษาคือเดินได้ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ปวด แต่พอผ่าตัดอะไรไปเสร็จมันก็ดี นั่งไม่เจ็บ อีกทั้งยังมีอาการกระดูกทับเส้นประสาทจนเกือบพิการ ล่าสุดทางด้านของเพจของคุณพ่อเองนั้นนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ข่าวเศร้าว่า ทางด้านของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีค่ะ โดยคุณพ่อก็เริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางทีมงานเองนั้นเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวของคุณพ่อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ